รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับแบบหูหิ้วนะครับพกพาสะดวกนะตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล ICF-29 นะครับรับคลื่นได้ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟหัวกลมตรงรุ่นแถมให้นะครับใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนรางถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับเลขทุกเลข serial ทุกอย่างก็ยังอยู่นะฮะทดสอบให้เรียบร้อยนะใช้ถ่านได้ปกติสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเครื่องจะมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลาหูฟังเสียบออกสองหูนะครับหมุนระบบสเตอริโอทุกอย่างนะครับตัวนี้เป็นตัว volume นี้ tuner นะอันนี้เปิดปิดนะครับเริ่มต้นก็เสียบสายไฟนะฮะที่แถมให้นะครับใช้ไฟบ้านนะตัวเล็กมากนะครับตัวแค่นี้เองนะครับเท่ากับฝ่ามือนะฮะพกพาสะดวกนะครับใช้ถ่านก็ได้ใช้ไฟได้นะฮะเสียงดีครับเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องเปิดเครื่องตรงนี้นะฮะ เอ เอ็ม เลื่อนมาด้านขวาอันนี้ volume อันนี้ เอ เอ็ม นะครับสถานะไฟติดครบนะครับเลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
การลงน้ำหนัก
รับได้ทุกเครื่องของบ้านเรานะครับ
แน่นอนนะครับ
ไม้ติดมือ
อืมนะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดกันเลยทีเดียว
อืม ครับผม
จดไว้เลย ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ อยุธยาซิตี้พาร์ค
อ่าฟรีนะ
มีแฟนคลับบอกว่าจะเหมารถตู้มาเจอ
อืมเจอเจออุ้มอิ่ม
ใจฉันมั่นเสมอ
อันนี้เปิด volume แค่นิดเดียวนะเสียงดีมากนะครับ
I just wanna be one of your girls tonight.
ที่ใจบอกว่าใช่ กับมา ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ เอส ยู วี ที่สะท้อนสไตล์ไม่ซ้ำใคร
ปิดเครื่องก็ตัวนี้นะครับโอเคครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ